นักร้องคนต่อไปเธอเคยถูกคุกคามทางเพศบนสื่อออนไลน์น้องเอมมี่ครับ
ค่ะ ชื่อภัทราภาภูมิพักษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเอมมี่ค่ะ
เจอของแข็งเหมือนกันเดี๋ยวเรามาฟังเอมมี่กันก่อนเลยดีกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงครับ
ฉันรู้ว่าเธอรู้ และฉันก็ดูรู้ มันดูว่าเรื่องเราเริ่มไปกันใหญ่ กว่าจะรู้ก็เริ่มพัวพัน ปล่อยให้รักกันได้ยังไง ทั้งที่เธออยู่กับคนนั้น ไม่รู้ว่าใจคิด ไม่คิดว่าใจเผลอ เวลาใกล้ๆเธอหัวใจมันสั่น ในสมองว่าให้เลิกไป แต่ลึกๆหัวใจต้องการแล้วฉันจะยืนอยู่ที่ตรงไหน กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหนดี ทนหัวใจ ให้เหมือนเป็นคนไม่รักกันแต่ก็ทำไม่ได้ก็ลืมไม่ได้ไม่ง่ายได้ขนาดนั้น กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหนดี
เป็นยังไงครับว่ามาเลยครับ
โอ้โหคุณพ่อคะก็เขาเรียนทาง Voice มานะ
เก่งจังเลยอ่ะ
เสียงหนูโคตรน่ารักเลยนะลูกชอบมากเลยอ่ะเนี่ยนะเวลาเราฟังคนร้องเพลงมาเพราะเนาะไม่อยากให้จบอ่ะอยากฟังต่อฟังต่อ
เรื่องโน้ตเรื่องอะไรคือไม่ต้องพูดถึงอะเพราะเรียน Voice อยู่แล้วนะครับ
ไม่มีเพี้ยนเลย
ตอนนี้ เรากำลังมองอย่างนี้ว่าเขาอะจะดีมากหรือดีน้อยเท่านั้นเองวันนี้ดีจริงๆเก่งจริงๆ
แต่หนูว่านะเพลงนี้สำหรับเขามันหมูไปด้วยซ้ำไป
โอเคครับไม่มีคอมเมนต์ครับสุดยอดมาก
สุดยอด
เอาละครับเพราะฉะนั้นฟังนักร้องของเราไปแล้วมาฟังน้องออฟบ้างดีกว่านะครับกับหัวใจมักง่ายครับ
สุดยอดจริงๆคุณเอมมี่ทำให้กรรมการชมอย่างเดียวไม่มีที่ติแต่สงครามยังไม่จบต้องรอฟังเจ้ากระรอกน้อยก่อนกับเพลงหัวใจมักง่ายช่วงหน้าห้ามพลาด